ครับเขาบอกว่าตัดผมเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าไม่โกนหนวดแต่โกนเครา
อ่าอ่า
หนวดคืออยู่ตรงจมูก
อ่า
เคราคืออยู่ตรงคางดูวิธีการโกนเครา
อืม อ่า
มาใกล้ๆเลย
คนเคลาคนเคลา
จับจับคางแล้วก็โกนอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าเครานะอันนี้เรียกว่าหนวดนะ
ครับ
แล้วจะไปงงอีกทีนี้ก็เราโกนได้หลายแบบโกนเคราเมื่อกี้โกนมาทางนี้ก็ได้โกนไปทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวก็ อ่าอืมแต่ทางนี้ยากนะอาจารย์ถือว่ายาก
ไม่ยากนี่เขาดึงหนังง่ายด้วยนี่
อืมต้องดึงอย่างนี้แต่ยากผมผมว่ายากปราบเซียนเลยด้านนี้
ดึงหนังดึงหนัง ปราบเซียนคือดึงหนังนี่
ครับ
ต่อหนังขึ้นมา
ต้องดึงหนังให้ตึง
อืม นี่ทีนี้ตรงคางก็โกนอย่างนี้นี่เช็ดอันนี้ออก
อืม
นี่
อืม
มันยืนที่เดียวอันนี้สำหรับคนเก่งแล้ว
ครับถ้าคนไม่เก่งจะเดินหลายที่
สำหรับคนไม่เก่งก็ ถ้าคนไม่เก่งก็ต้องหัน
อ่าแต่อาจารย์นี่คือคือเก่งหรือยังตัวเอง
หันข้างคาง ก็ ยังไม่คิดว่าตัวเองเก่ง
<laughs> ยังไม่เชื่อโอเคเป็นการทำตัวที่สวยงาม
ยังไม่เคย ยังไม่เคยไปต่อยใคร
อืม เป็นนักมวยอยู่แต่แพ้เขาตลอด
แพ้กันตลอด
อืม ขึ้นไปก็โดนก็น็อกเลย
โดนกันน็อกอีก
เออ
น็อกอย่างอื่นเพราะว่าผมน็อกแปดน็อกเก้าผมสู้เขาไม่ได้
สู้เขาไม่ได้เลยนะ
เออยอมแพ้เขาไป
ต้องยอมแพ้เลยผู้หญิงสาวๆจะไปจีบเขาเขาก็หนีหมดเลยโอ้กูแพ้เขาเอาตาย
เขาหนีหมดเขาน็อกก่อน เขาน็อกก่อน
เออ
นี่ครับโกนเขาครับนี่
คนเคลาคนเคลา
ไปยืนโกนอย่างนี้เบาถ้าจะโกนตรงคางก็มายืนตรงหัวนี่
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วช่างอ้อนนี่เวลาตัดผมโกนหนวดโกนเขาเสร็จแล้วเนี่ย อาจารย์อ้อนจะเช็คผมข้างบนเขาเรียกเซ็ตผมอ่ะ
เซ็ตผมแบบที่นอนใช่ไหมอาจารย์ตอนนอนโอ้โอ้จะง่ายใช่ไหม
ที่นอนตอนที่ยืนอยู่มัน มันจะง่ายมาก
อ่า
แล้วก็ตอนที่เขานอนเขายืนอยู่เรายกมือมันขึ้นมันสูง
อ่าอ่าอ่าบอกวิธี ครับ
ตอนที่เขานอนเนี่ยมาดูวิธีเซ็ตผมนะครับ
อ่ะจะดูวิธีเซ็ตผมอ่ะเซ็ตยังไงด้านไหนถึงจะดี
นี่ยืนทางไหนก็ได้เออนี่
ยืนทางไหนก็ได้เอาทางนี้ก็ได้เนาะ
สมมุติว่าผมยืนยืนฝั่งนี้เนาะ
ครับ
ผมก็จับผมมาว่าอันไหนมันยาวผมก็จะทำสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนี่
ครับ ครับ อืมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
แล้วก็เช็คอย่างนี้เลยนี่
ครับ
นี่คือการเช็คผมเลย
อืม ครับ
นี่มันเช็คง่ายใช้กัน
เช็คง่ายนะถ้านอนอย่างเงี้ยเออโอเคเลย
ใช้กรรไกรเช็คก็ได้นี่
อืม
มันจะได้สามเหลี่ยมพอดีเลยคือ
ได้ธรรมชาติเลย
คือจะได้ความพนมมันขึ้นมาอย่างนี้ดูนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนี่ยาวดูมันยาวนั่น
อืม ครับ อื ม
ไอ้ส่วนที่มันยาว
ส่วนเกินตรงนี้ไป
แล้วเราก็เอาเอาหวีตักมาเต็มเหมือนกันเหมือนกับเราเอามือคีบอะไรเหมือนกัน
ครับเหมือนกันเหมือนกัน
แบบเดียวกันนี่
แบบเดียวกันอ่า
เราเช็คผมโดยใช้หวีเนี่ยมันจะละเอียดกว่า
แบบเดียวกัน อันนี้ recheck recheck recheck
test retest set reset นั่น แหละ
retest set reset
อืม
set สุดท้ายอืม
มันเสร็จแล้วแหละเราไม่ได้เอาออกสั้นเราเอาแต่ไปปลายส่วนที่ไม่เท่ากันออกทางนี้ก็เช่นเดียวกันนี่ดู
อืม
ดึงมาพนมกันตรงกลางอย่างนี้นี่
ครับ
นี่ผมมันเหนียวเราก็ไขอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ขยับสองทีนะ
ครับ
เราดูตรงไหนรู้ไหม นี่เราดูฟันหวีนี่เป็น
ครับ อ๋อดูฟันหวี
อ่ามันเป็น
มีจุดสังเกตอยู่เนาะเขาเรียก
มันมีจุดสังเกตอยู่ว่า
เขาเรียกจุดสังเกต
เอาเอาปัตเตอร์เลียนตายกับฟันหวีอย่างนี้นี่
เหมือนการจับโจรจับอะไรจะมีจุดสังเกตใช่ไหมอาจารย์เออนี่ก็จุดสังเกต
มีมีมี ครับ
มีเอ๊ะไม่
มีมีมี
ไม่น่าไว้ใจเว้ยอย่างนี้เป็นจุดสังเกตใช่ไหมอาจารย์
นี่ เออ ผมผมไม่ได้เอาเขามาเอาทองมาสลึงเดียวเขาจะบอกอย่างนี้เขาจับโจร
อืม <laughs> ใช่ ผมผมไม่ได้เอามาทักบาทเลยผมไม่ได้ทักบาทเอามาสลึงเดียว
ไม่ได้เอามาทั้งบาทเอามาสลึงเดียว
เอาโดนไหมล่ะครับ
ก็ได้ เป็นโจรเลยครับ
<laughs> โดนไหมล่ะครับโดน
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ่านี่ก็เหมือนกัน
อันที่มันสั้นที่สุดมันจะเป็นตัวชี้วัด
อ่าตัวชี้วัด
นี่เป็นไกด์ไลน์นั่นแหละ
ครับ
นั่น
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ทีนี้มันมันง่ายตรงไหนครับง่ายตอนเช็คกับกับตอนยืนนี่
อ่า อ๋อ
มันสูง
อ๋อมันสูงมันสูง
มันเล็งไม่ได้
อ๋อใช่ใช่มันเล็งไม่ได้
นี่เสร็จแล้วครับนี่
มันสูง
ตรงมันเล็ดนี่คือคือเราดูยังไงดูตรงที่ว่าสามเหลี่ยมกลางหัวนี่
อื ม อืม
นี่เวลาเช็คผมนะสามเหลี่ยมตรงนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมันก็ได้
ครับ
ครึ่งวงกลมใหญ่มันก็เป็นฟาร่ายูนิเซต
ครับ
นี่คือหลักการครับขอบคุณ
อ่าโอเคได้หลักการแล้วเสร็จแล้วนะอาจารย์
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้ว
ครับ
อ่าได้ทรงแล้วอาจารย์จัดทรงแล้วก็
เดี๋ยวจัดให้
อ่ารีวิวให้หน่อย
รีวิวให้หน่อยอันนี้เซ็ต
ต้องฉีดอย่างเดียวเลยใช่ไหมอันนี้ฉีด
เซ็ตเซ็ตดูเซ็ตดู
ฉีดเหมือนฉีดน้ำต้นไม้หรือ set reset รี
ถ้าเราไม่มี
retouch retest
set reset test retest ครับนะ
อืม เออ
อย่างนี้ครับ
ดูดีดูดี
ต่างจากทรงเมื่อกี้นี่เยอะเลย
ดูดีมีสกุลนะเห็นไหมล่ะ
ครับ ครับ เอาเสร็จแล้วครับเนี่ย
อ่า อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับอาจารย์นนท์กันงานแล้วขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ